เดี๋ยว
เจ้าของคลิป
เจ้าของเจ้าของไว้สุดท้าย เจ้าของไว้ท้ายสุดเลย
เล็กอะ
ทุกครั้งหลายๆคนนะครับเวลา เวลาขึ้นไปหาหลวงพ่อเนี่ย ท่าน ให้กำลังใจตลอด ท่านจะให้กำลังใจท่านจะ เข้ามากอดเรา นะครับ ผมก็เหมือนกัน เวลาขึ้นไปหาท่าน ทุกครั้งนะครับทุกครั้ง ที่ขึ้นไปหาท่าน ก้มลงกราบ ท่านจะเอามือสองข้าง มาจับไหล่ แล้วยกอุ้มขึ้นมา ดึงเราขึ้นมาแล้วท่านก็กอด ทุกครั้งครับ ท่านทำอย่างนี้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเราจะทำอะไรไม่ดีไว้ ช่วงนั้นของชีวิตเราจะไม่ดียังไงอะไรต่างๆท่านไม่เคยว่าเลยท่านจะบอกว่า ลูกต้องทำอย่างนี้นะลูกนะลูกต้อง อดทนลูกต้องสู้กับมันนะลูกนะท่านจะบอกวิธีว่าลูกต้องสู้กับมันยังไง ไอ้การที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยไอ้สิ่งที่มันไม่ดีตรงเนี้ยที่มันเข้ามากระทบลูก ลูกจะต้องวางกำลังใจแบบไหน ลูกจะต้องไปเจอคนอีกมากมายที่เป็นคนทั้งของพ่อแล้วก็ของลูก ลูกจะทำให้คนพวกนี้กลับมาหาลูกกลับมาหาพ่อที่บ้านเนี่ย ลูกต้องทรงตัวให้ได้ ลูกต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็ง ลูกต้องทำให้พวกเขาเหล่านั้นเชื่อมั่น ว่า ลูกสามารถพาพวกเขากลับบ้านได้ หลวงพ่อพูดอย่างนี้ตลอดครับ หลายๆครั้งผม อยากจะหยุดสอนอยากจะเลิกเพราะว่า เหนื่อย มันเหนื่อยครับ มันไม่ใช่เรื่องสนุกหรอก ครั้งล่าสุด เมื่อประมาณสัก ต้นปีที่แล้ว เอ่อสองปีที่แล้วนะครับสองประมาณสองปีที่แล้ว มีความคิดว่าผมจะเลิก เลิกแนะนำเลิก จัดทริปเลิกทำทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับมโนมยิทธิ วันนั้นจำได้ว่า ขับรถ กำลังจะกลับบ้าน ฟังเสียงหลวงพ่อในรถนี่แหละ เสียงเทศน์ ฟังฟังไปก็ ชักรำคาญ ชักรำคาญเสียงหลวงพ่อ ชักเบื่อ ไม่เอาแล้วไม่อยาก ไม่อยากฟังแล้วปิด พอกดปิด ใจผมปรามาสเลยนะครับ ปรามาสหลวงพ่อเลยผมไม่เอาแล้วผมไม่ไม่ยุ่งแล้วผมไม่จะไม่ยุ่งกับหลวงพ่อแล้วผมไม่เอาผมเหนื่อย ต้องมานั่งแนะนำคนใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเยอะแยะแต่ละคน มีปัญหาของแต่ละคนเยอะมากผมก็มีปัญหาของผม แล้วจะให้ผมมานั่งสอนนั่งแนะนำนั่งอะไรต่างๆ ทำไม่ได้ไม่ไหวเครียด ไหนจะโดนคนด่าอีก คนด่าเยอะนะคนด่าเยอะ ด่าว่าไอ้บอลเหรอมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนู้นโอ้ยมันสอนนี่ไม่เหมือนหลวงพ่อไม่ใช่สมัยนั้นหลวงพ่อไม่ได้แนะนำอย่างนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ อะไรประมาณอย่างนี้แต่ไอ้พวกนั้นไม่มีปัญหากับผมหรอกครับ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับผม พอกดปิด หลวงพ่อท่านมายืนหน้ารถเลยครับ ระหว่างที่ขับรถอยู่กำลังจะขึ้นสะพานรังสิต ข้ามสะพานรังสิตกลับไปที่ตรงแถวบริเวณฟิวเจอร์ ท่านมายืนหน้ารถ เท่านั้นแหละครับ ขับรถอยู่เนี่ย ร้องจะเป็นจะตายเลยครับ ท่านยืนมองนะ ท่านยืนมองอย่างเดียว ไม่ยิ้ม ไม่ดุ มองนิ่งๆ จนผมร้องไห้เสร็จอะ จนร้องไห้เสร็จท่านก็ยังยืนมองอยู่ พอหยุดร้องไห้ ท่านบอกว่า เวลาเนี้ย กำลังใจเรามันถดถอย กำลังใจเรามันลดน้อยลงไป ลูกจำวันแรกที่ลูกได้สัญญากับพ่อได้ไหม ผมก็คิดว่าผมสัญญาอะไรกับท่าน คิดไม่ออกครับ จนถึงบ้านน่ะ คิดมาตลอดกูไปสัญญาอะไรวะ นึกไม่ออกจริงครับ พอกลับถึงบ้าน ไปนั่งไล่เปิดเว็บ ไล่เปิดมาทีละตอนละตอน จนไปเจอตอนที่ผมได้พูดกับท่าน ก็เลยทำให้นึกได้ ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ ชาตินี้ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ทุกวันนี้ผมไม่ปรารถนาเงินทอง ถึงแม้จะทำธุรกิจ ก็ไม่ได้อยากได้เงินครับ เฉยๆ มาฝึกพวกท่านเนี่ย โทรศัพท์เข้ามาเป็นสิบสิบสายเลย ตั้งแต่ทริปช้างเผือก ผมไม่โทรกลับสักคน โทรกลับไปคนเดียว สายเดียว อยากซื้อของ มีนะ แต่ไม่ไม่ขาย เบื่อ มันไม่มีหรอก ไอ้ประเภทคนขายของแล้วเบื่อการขายอะ มันเบื่อจริงๆครับ มันเบื่อขายของ มันเบื่อผู้คน มันไม่ได้อยากได้เงินน่ะ อยากอยู่คนเดียว มันเหมือนอยากอยู่คนเดียว อยากหลุดไปจากตรงนี้ อยากไปไหนไกลๆ อยากไปอยู่บนเขา อยากอยู่คนเดียวครับ ถ้าท่านสังเกตนะ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมแทบจะไม่ค่อยเข้าไปในไลน์เลย แต่ก็อดไม่ได้ครับ พอเจอสิ่งที่ผมสัญญากับหลวงพ่อไว้ อ่านเจอ อ๋อ เราสัญญาแบบนี้กับท่านเหรอ มันไม่ใช่คำสัญญาด้วยนะครับ มันเป็นคำปฏิญาณ ที่ผมบอกท่านว่า ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ชีวิตผมที่เหลือจากนี้ไปเนี่ย ผมจะทำทุกทางเพื่อให้คนของท่านและคนของผมเนี่ย ได้เห็นทางกลับบ้าน ไม่ว่ามันจะต้องเหนื่อยแค่ไหน ผมไม่เคยรับรองนะว่าการมาทริป จะ ต้องได้ทุกคน และผมไม่เชื่อด้วย เป็นสิบทริปที่ผ่านๆมาเนี่ย ผมไม่เคยเชื่อนะครับ ผมท้าทายตลอดว่ามันต้องมีคนแรกเว้ย มันต้องมีคนไปไม่ได้ ถึงขนาดคิดว่า จะไม่จับชาร์จ จะไม่จับช่วย จะไม่ดึง เพื่อให้มันมีคนแรกอะ ผมคิดถึงขนาดนั้นนะ ไม่ช่วยแม่ง ปล่อยแม่งไปไม่ได้เรื่องของมึง มันจะได้หยุดสักทีไอ้การที่ ไม่มีใครที่ไปไม่ได้อะผมอยากให้มันหยุดลงเพราะมันเป็นการกดดันตัวเอง จำได้ว่าครั้งนั้นเป็นทริปที่ ทริปที่ห้า ของสงครามเก้าทัพ ผมก็ท้าทายแบบนี้นะฮะ ไปไม่ได้ไม่ช่วย คนที่ไปไม่ได้นั่งอยู่ข้างหน้าผม หลวงพ่อท่านยืนอยู่ตรงนี้ ท่านก็ดูว่าผมจะทำยังไง ผมก็ไม่ถามท่านนะ ก็ให้ท่านอยู่ดู ก็ไม่ถาม ท่านก็มองสายตาที่ท่านมองเนี่ย ท่านไม่ได้มองผม ท่านมองคนที่ฝึก ผมเห็นสายตาท่านที่มองคนที่ฝึก อดไม่ได้ครับ ลูกท่านนะ ท่านมองลูกท่าน เห็นท่านเป็นแบบนั้นนะ ท่านยืนมอง แล้วเราไม่ทำอะไร เพราะต้องการเห็นคนแรกที่ไปไม่ได้ ผมต้องลุกไปช่วย ไปชาร์จ ชาร์จเสร็จ ชาร์จแค่ครั้งเดียวนะฮะ แล้วฝึก ไปได้เลยครับ หลังจากฝึกเสร็จ ก่อนกลับ มันจะเป็นศาลาที่เรากินข้าวกัน นั่งคุยกัน สี่ห้าคน ท่านมายืนอยู่ฝ่ายตรงข้าม มองผม ขอบใจขอบใจมากนะลูก ผมร้องไห้แทบตาย นั่นเป็นทริปสุดท้ายที่ผมจัด สงครามเก้าทัพครั้งที่ห้า แล้วก็เลิก มาทริปหลวงพ่อตามกลับ ครั้งที่หนึ่ง ก็มีครับก็มี มีคนไปไม่ได้ น่าจะเป็นพี่ประเสริฐ แฟนพี่เหล่ง ไปฝึกกับหลวงพ่อมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ไปไม่ได้ จนหลวงพ่อมรณภาพ แกก็พาคนรู้จักไปฝึก พาคนรู้จักไปตลอด ทุกคนไปได้หมดยกเว้นแก แกก็น้อยเนื้อต่ำใจมากแบบเออทำไมวะกูพาคนอื่นไปไปกันได้หมดเลยทำไมแกไปไม่ได้ คนที่เจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันรู้สึก เลิกอยากเลิกยุ่งกับหลวงพ่ออ่ะ ทำไมพ่อไม่ช่วยอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ทำไมหลวงพ่อไม่ช่วยทำไมหลวงพ่อแบบ หลวงพ่ออยู่ท่านก็ไม่ช่วยหลวงพ่อตายน่าจะช่วยง่ายขึ้นท่านก็ไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดกันแบบนี้ ลองคิดดูดีๆสิครับ ว่าเราช่วยตัวเราเองหรือยัง ได้ฟังเทปที่ท่านนั่งกลับหรือยัง ว่าการปฏิบัติมันต้องวางกำลังใจยังไง มันต้องทำแบบไหน มันต้องฝึกยังไง ทำยังไงก็ไปไม่ได้ผมเปลี่ยนครูฝึกเข้าไป เวียนเปลี่ยนกัน สามสี่ คน แกก็ไปไม่ได้ คนที่มา วันนั้นที่ไปไม่ได้น่าจะเป็น จิวหรือลือเนี่ยนะที่นั่งกันอยู่สี่คน ไปได้หมดผมชาร์จไปได้หมด พอผมจะไปชาร์จพี่ประเสริฐ หลวงพ่อท่านลงมาเลยครับยืนข้างๆเลย ชี้มา ที่ พี่เขา อย่าไปช่วยมัน อย่าไปช่วยมันนะ ให้มันฝึกแบบโง่ๆนี่แหละ อย่าไปช่วยมัน ท่านเสียงดุเลยนะ ผมก็ไม่กล้าผมก็ไม่ช่วยผมก็ ชาร์จคนอื่น จนเขาไปกันได้หมด เหลือคนเดียว ก็คิด เอาละวะ มีคนแรกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ผมไม่ ไม่ ไม่ ไม่กล้าถามหลวงพ่อ ใจก็คิดสงสารแก แกนั่งแบบ แกตั้งใจนะ แกพยายามมาก วันนี้หลวงพ่อไม่ได้ห้ามเว้ย หลวงพ่อไม่ได้ห้ามให้ช่วย ผมเดินเข้าไปชาร์จให้แก สองรอบ ไปได้เลยครับ ไปชาร์จให้แกสองรอบ แกฝึกมาทั้งวันทั้งคืนเมื่อวาน ยันเที่ยงคืนตีหนึ่งไปไม่ได้ ผมชาร์จสองรอบ ไม่ถึงห้านาที แกไปได้ ชาร์จเสร็จ ไปได้ กลับมานั่ง แล้วดู เห็นหลวงพ่อยืนอยู่ ยืนมองมาที่ผมอะ แล้วท่านก็ยิ้ม คือถ้าพวกท่านเห็นหลวงพ่อเหมือนที่ผมเห็นนะ ถ้าพวกท่านเห็นหลวงพ่อชัดเจนแจ่มใสเหมือนที่ผมเห็นเนี่ย มันไม่มีคำไหนเลย ในโลกเนี่ย ที่มันสามารถบรรยาย ถึงความเมตตาที่ท่านมองอะ คำว่าเมตตามันไม่พอ มันเยอะกว่าคำว่าเมตตา คือแค่ แค่กราบที่เท้าท่านเนี่ย มันไม่พออะ มันต้องจมลงไปในดิน แล้วขึ้นมากราบท่าน ถ้าท่านเห็นนะ ถ้าท่านเห็นหลวงพ่อชัด ถ้าท่านมองตาหลวงพ่อท่านจะรู้เลยว่า ท่านรักพวกเราจริงๆ มันเป็นความรักที่ หาไม่ได้ในโลกนี้ มันเป็นความรักความปรารถนาดีที่ไม่ต้องการให้พวกเราเกิดอ่ะ ไม่ต้องการให้ลูกหลานต้องเกิดมาเจอความทุกข์อีก ผมก็ต้องยังต้องมานั่งสอนพวกท่านแบบนี้ พูดซ้ำๆเรื่องเดิมๆพูดแบบเหมือนเดิมทุกอย่างซ้ำๆซากๆโคตรเบื่อ โคตรเบื่อเลย แต่ทุกครั้งที่เบื่อ ทุกครั้งที่ผมเบื่อนะ ผมจะไม่ฟังเสียงท่านเลย ฟังไม่ได้ ฟังแล้วอดไม่ได้ ผมก็พยายามจะไม่ฟัง ไม่ต้องการจะได้ยิน ไม่ขึ้นไปกราบท่าน เพราะไม่อยากสอนใครอีก แต่พอฟังเสียงท่านเนี่ย ท่านพูดซ้ำๆเดิมๆทุกครั้ง เวลาท่านฝึกมโนมยิทธิที่วัด ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยจากเบื่อ ตลอดระยะเวลาเป็นสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านพูดซ้ำๆเรื่องเดิมๆทุกวัน ท่านยังไม่เบื่อเลยครับ ที่ผม เดือนละครั้งเบื่อเหรอ กำลังใจต่างกันเยอะมากระหว่างผมกับพ่อ หลายคนที่ เขาไม่เคยมาทริป เขาไม่มีวันเข้าใจหรอกครับ เหมือนพวกเราที่ไม่เคยมาก่อนหน้านี้ ดูจากรูปถ่ายดูจากภาพ ไม่เข้าใจหรอก ไม่เข้าถึงความรู้สึก แต่ถ้าพวกท่านมาเนี่ย พวกท่านจะสามารถสัมผัสได้เลยว่า เวลาท่านมาฝึกที่นี่ฝึก ในทริปเนี่ย มันมีความอบอุ่น ความอบอุ่นนี้ไม่ได้มาจากผมนะครับ มันมาจากพ่อเรา มันมาจากหลวงพ่อทั้งนั้น ความเมตตาต่างๆมาจากหลวงพ่อหมดครับไม่ใช่มาจากผม แต่ละคนหนักๆทั้งนั้น ไปมาทุกที่ฝึกไม่ได้ ท่านก็จับมาเนี่ยทริป สงครามช้างเผือก เมื่ออาทิตย์ก่อน กับทริปนี้เป็นสองทริปแรกในชีวิตผม ที่ไม่ประกาศองค์การ การประกาศองค์การทริปเป็นการอธิษฐานจิต เป็นการตามคน ให้กลับมา ให้มาเจอ ให้มาฝึกกัน ผมรู้สึกว่าผมเบื่อ ก็เลย ไม่อธิษฐานจิต ไม่ประกาศองค์การ มีผลดีมากครับ คนมาน้อย ชอบ ไม่เหนื่อย แล้วพอคนมาน้อย ผมสามารถเข้าไป